สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวร ปฐมวัยและประถมศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผู้ประกาศข่าวคนเดิมนะครับ ก็คือคุณครูไนซ์นั่นเองนะครับ ในรายการห้องข่าววิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเด็กๆ อ่านบทที่สองต่อในหนังสือภาษาพาทีนั่นเองครับ ซึ่งบทที่หนึ่งนะครับเราอ่านในเรื่องใบโบกใบบัว ซึ่งคุณครูนะครับได้ตรวจวิดีโอการอ่านของนักเรียนทุกคนแล้วปรากฏว่านักเรียนตั้งใจอ่านและอ่านได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาอ่านในเรื่องของบทที่สองชื่อว่า ภูผานั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านกันนะครับ เราต้องมารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปอ่าน เด็กๆตั้งใจฟังตั้งใจเรียนและอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันนะครับ เด็กๆ ซึ่งคำแรกนะครับ ที่เราจะอ่านกันนะครับ เด็กๆดูตามเลยนะครับ นั่นก็คือคำว่าคำนี้เลยครับ ชื่อเรื่องของเราเลยนะครับ เด็กๆ พออูภู ผออาผา อ่านว่า ภูผา ถูกต้องครับ คำต่อไป สระตัวนี้คุณครูยังไม่ได้สอนนะครับ สระตัวนี้เหมือนกับออ่าง เพราะฉะนั้นสระตัวนี้เป็นสระอนั่นเองครับ เวลาสะกดนะครับ พออพอ พอไม้เอก พ่อ ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ครับ สระแอ ถูกไหมครับ มอแอแม่ แม่ไม้เอก แม่ ถูกต้องครับ คำนี้ง่ายมากๆเลยครับ เด็กๆ หอสระอา อ่านว่า หา อันนี้เป็นสระอายไม้ม้วนนะครับ หอไอไห ไหไม้โทให้ ส่วนตัวนี้เป็นสระอายไม้มาลายนะครับ ดอไอได ไดไม่โทได้ เวลาเวลาเราอ่านนะครับ ก็คืออ่าเราจะลากเสียงยาวนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นได้ได้ของอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เวลาเราสะกดจริงๆนะครับ เสียงมันจะสั้นลงนิดนึง จะเป็นได้ได้อะไรทำนองนี้นะครับ ต่อมาสังเกตจากรูปภาพนะครับ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ พอมาตรงนี้ครับ ดออูดู ลอแอแล ดูแล ตรงนี้นะครับคำสุดท้ายอันนี้คุณครูเคยสอนไปแล้วนะครับอ่าเป็นสระอะไรนะครับเด็กๆสระอะที่เปลี่ยนรูปใช่ไหมครับเปลี่ยนจากสระอะมาเป็นไม้หันอากาศก็คือรออะกอรักนั่นเองครับเก่งมากๆเลยครับเด็กๆต่อมานะครับเราจะมาเริ่มในส่วนของบทอ่านของเราแล้วนะครับซึ่งในเนื้อหาของเราครูเชื่อว่าเด็กๆนะครับอ่านได้อย่างแน่นอนครับ มาดูตัวแรกกันนะครับเด็กๆอ่าบทนี้ชื่อว่าภูผานั่นเองเดี๋ยวคุณครูจะอ่านบรรทัดแรกให้เด็กๆอ่านตามนะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ ภูผามีพ่อ เด็กๆลองอ่านตามนะครับ ภูผามีพ่อ บรรทัดที่สองนะครับภูผามีแม่ ถูกต้องครับบรรทัดที่สาม พ่อให้ภูผามาหา บรรทัดต่อไป พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก ใบโบกก็คือเป็นน้องช้างถูกไหมครับต่อมาบรรทัดสุดท้าย พ่อให้ภูผาดูแล ใบบัวถูกต้องครับเด็กๆยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหน้าต่อไปเลยอ่าหน้าต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านต่อนะครับ ต่อมาครับเด็กๆบรรทัดแรกนะครับ ภูผารักใบโบก บรรทัดต่อไป ภูผาดีใจ ได้ ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา บรรทัดต่อไปนะครับ พ่อแม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ ยอดเยี่ยมมากเลยครับเด็กๆ ต่อไปนะครับ เราจะมาอ่านหน้านี้กันครับเด็กๆ อ่านคล้องร้องเล่นนะครับ สำหรับหน้านี้นะครับ เด็กๆอ่านชื่อหัวข้อเรื่องออกไหมครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อ่านว่าอะไรครับ อ่า คำนี้คำนี้ อ่านออกไหมเอ่ย ลองอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับ คำนี้นะครับ อ่านว่าเพื่อน เวลาเราสะกดนะครับ พอเอือเพื่อ เพื่อนอเพื่อน เพื่อนไม่เอก เพื่อนนะครับ คำนี้นะครับ สระตัวนี้นะครับ ชื่อว่าสระเอือ ถูกไหมครับ คุณครูยังสอนไม่ถึงในสระตัวนี้ เพราะฉะนั้นเด็กๆจงรู้ไหมนะครับว่าคำนี้อ่านว่าเพื่อนนั่นเองครับ เพื่อนภูผานะครับ ชื่อเรื่องตรงนี้ สำหรับหน้านี้ครับง่ายมากเลยครับ มีแค่สี่บรรทัดนะครับ อ่ะบรรทัดแรก ภูผาดูแลใบโบก บรรทัดต่อไป ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก เด็กๆลองอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับเด็กๆ ว้าว และตอนนี้นะครับ ครูไนซ์นะครับ อยู่ที่ปางช้างใช่ไหมครับเด็กๆ มีช้างเต็มไปหมดเลย เด็กๆรู้ไหมครับว่าปางช้างคืออะไร ปางช้างนะครับก็เหมือนโรงเรียนที่จะฝึกน้องช้างให้มีการเรียนรู้เหมือนที่เรามาเรียนโรงเรียนเพื่อหาความรู้นั่นเองครับ เป็นยังไงครับเด็กๆสำหรับการฝึกอ่านบทที่สองในเรื่องภูผา ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆใช่ไหมครับ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านบทที่สองในหนังสือเล่มภาษาพาที เสร็จแล้วนะครับ อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้กับคุณครู หากส่งใน Google Classroom ไม่ได้ ผู้ปกครองนะครับสามารถส่งมาใน ไลน์ส่วนตัวของครูไนซ์ได้เลยนะครับ เด็กๆอย่าลืมตั้งใจเรียนวิชาครูไนซ์และวิชาคุณครูท่านอื่นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ